สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเปิดไพ่แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดวันพุธประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ พลังงานทั้งหมด พูดทุกต้นคลิปนะคะว่าไม่ได้ใช้ชื่อของผู้ใดผู้หนึ่งตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อาจจะเป็นพลังงานของชาววันพุธเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดร่วมกันบนโลกใบนี้ และพลังงานทั้งหมดนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นก่อนหรือหลังวันที่ตั้งจิตจิตอธิษฐานเลือกไพ่ก็ได้เช่นกัน สำหรับใครที่สนใจติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะ รบกวนจริงๆเลย แอดไลน์เข้ามาสอบถามค่าครู นัดเวลากันล่วงหน้านะคะ ย้ำจริงๆว่าล่วงหน้าเพราะว่า ต้องเตรียมตัวนะคะ แล้วก็มีการเตรียมไพ่พื้นฐานด้วยนะคะ เอาละพลังงานของชาววันพุธ ปัญหาแน่นอนนะคะ ช่วงนี้เป็นปัญหาขัดแย้งนะนะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นแถวแรกเนี่ยมันเป็นไพ่ดาบ ซึ่งแสดงถึงอุปสรรคและปัญหา เจ็ดดาบ สี่ดาบ ราชาถือดาบนะคะ แล้วแถวตรงกลางเนี่ยมันแสดงนะคะ ถึง เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้สักพักแล้ว และเป็นเรื่องราวหรือปัญหาที่คุณทั้งคู่รู้วิธีการแก้ไขปัญหาและทางออกนะคะ เอาละขออนุญาตแยกเป็นสองกรณีตามหน้าไพ่นะคะ เพราะว่านี่มันเป็นการอ่านไพ่แบบภาพรวม ตอนนี้เนี่ยแม่หมอแม่หมอมองเห็นเป็นสองเรื่องนะคะ คือเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องราวรักสามเศร้า นะคะ เรื่องราวรักสามเศร้าเนี่ย มันไม่ได้เพิ่งโป๊แตกหรือว่าเรื่องแดงนะคะ คุณทั้งคู่เนี่ย รู้รู้แล้วนะคะว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีคนที่สาม แล้วมีการพยายามพูดคุยมีการพยายามเคลียร์ในเรื่องของปัญหารักสามเศร้า แต่สุดท้ายนะคะ มองว่ายังจะไม่สามารถแก้ไขได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม บุคคลที่สามนี้เนี่ยนะคะ ที่เป็นเรื่องราวรักสามเศร้าเนี่ย ในเดือนนี้เนี่ยจะมีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์คุณมากๆ กรณีแรกนะคะ ไม่ว่าเขาหรือเธอคนนั้นเนี่ย ขออนุญาตใช้คนนั้นนะ จะได้ไม่งงนะคะ คนนั้นเนี่ย อาจจะนะคะ พยายามทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะทำให้คุณแตกแยกกัน อาจจะมีการ ทำให้เข้าใจผิด ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้าใจผิดนะคะ อาจจะมีการตอกไข่ใส่สีนะคะ อืม เกิด เกิดปัญหาแน่นอน เพื่อพยายามแยกคุณออกกันแบบถาวร อันนี้คือกรณีแรก และกรณีที่สองก็คือ ถ้าคุณทั้งคู่พยายามเคลียร์ปัญหากันแล้วนะคะ แล้วตกลงว่า จะเลิกกับคนคนนั้น อันนี้แหละนะคะ มันอาจจะทำให้เขา นะคะ อ่า คนคนนั้นนะ ทำให้คนคนนั้นเนี่ย เจ็บแค้นนะคะ หรือนะคะ อยากจะเอาคืน ด้วยวิธีการ นะคะ อย่างใดอย่างหนึ่ง ที่มีผลต่อความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ แต่กลับกลายเป็นว่าปัญหานั้นเนี่ย มันทำให้คุณทั้งคู่ได้หันหน้าเข้ามาพูดคุยกัน ได้พูดคุยกันมากขึ้น ได้แชร์ในเรื่องของความคิดเห็นกันมากขึ้น ได้จับมือกันแน่นขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหา แต่ยังไงก็ตามนะคะ ปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นหนักที่คนรักของชาววันพุธ เพราะไพ่เนี่ยมันเห็นถึงความเครียดวิตกกังวล นะคะ แล้วคุณทั้งคู่น่าจะเลือกวิธีการนิ่งใส่คนคนนั้นนะคะ คนที่เป็นบุคคลที่สาม คนที่เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ คุณเลือกที่จะนิ่ง คุณไม่ได้เลือกที่จะเข้าไปราวีหรือว่าเข้าไปปะทะ นะคะ เพราะว่ามันเคยมาแล้ว และคุณก็ไม่อยากทำซ้ำ ดังนั้นนะคะ ควรจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันไว้นะคะ จับมือกันให้แน่นเอาไว้ ทีนี้มาดูกรณีที่สอง กรณีของคนที่มีปัญหาเรื่องบุคคลที่สาม แต่ทีนี้ไม่ใช่เรื่องราวรักสามเศร้านะคะ แต่บุคคลที่สามคนคนนี้เป็นคนที่มีอิทธิพล อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ นะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรืออาจจะเป็นเจ้านาย นะคะ อืม หรือนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนบ้าน นะคะ เป็นเพื่อนฝูงของเราทั้งคู่หรือคนใดคนหนึ่ง แต่แน่นอนว่าคนคนนี้มีอิทธิพล โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน มองว่าเป็นเรื่องการเงินนะคะ แล้วอิทธิพลที่ครอบงำและกดดันพวกคุณทั้งคู่เนี่ยนะคะ มันทำให้คุณทั้งคู่ต้องจับมือกันช่วยกันแก้ไขปัญหา ให้ผ่านพ้นไปให้ได้แบบสมบูรณ์แบบจริงๆ ชาววันพุธเองนะคะ พยายามจะทำทุกวิถีทาง นะคะ ให้ผ่านเรื่องราวนี้ไปได้ พยายามหลีกเลี่ยงทุกๆการกระทำหรือคำพูด นะคะ ที่จะทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่มีอิทธิพล นะคะ ส่วนคนรักของชาววันพุธเอง อย่างที่บอกเลย ก็พยายามดึงศักยภาพของตัวเองนะคะ ในเรื่องของ เหตุผล ในเรื่องของความอดทน อดกลั้นนะคะ อ่า พยายามที่สุดที่จะแก้ไขปัญหาเนี่ยไปให้แบบลุล่วง แต่แน่นอนนะคะ ความเครียดวิตกกังวลตกอยู่กับคนนี้ เพราะฉะนั้นต้องให้กำลังใจกัน ต้องย้ำจริงๆ ไม่ว่าคุณอยู่กันในกรณีรักสามเศร้า หรือในกรณีบุคคลที่สามนะคะ ที่เข้ามาครอบงำความสัมพันธ์นะคะ เขาอาจจะเก็บ เก็บเนื้อเก็บตัวไม่ค่อยพูดค่อยจานะคะ แต่จริงๆเขาเครียด อาจจะไม่แสดงออกให้เห็นนะคะ ข้างนอกอาจจะแบบนิ่งๆ ดูดีนะคะ ไม่ค่อยพูดค่อยจา พูด พูดอะไรก็ตามที่เป็นเหตุผล แต่จริงๆแล้วเครียดนะคะ วิตกกังวลอยู่ข้างใน ยังไงก็ตามบอกว่าพวกคุณจะแก้ไขปัญหาแล้วก็ผ่านเรื่องราวนะคะ พวกนี้ไปได้ในเดือนมิถุนายน อันนี้มันคือพลังงานของช่วงพฤษภาคมที่ยังมองเห็นว่ามันยังคลุมเครือแล้วก็กดดันนะคะ แต่แต่เชื่อว่ามันน่าจะพยายามค่อยๆคลี่คลายลง เพราะว่าตัวคุณทั้งคู่เนี่ยพยายามหนักๆอยู่แล้วนะคะ ที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหา เอาล่ะ สุดท้ายจักรวาลแนะนำอะไร ไพ่หมายเลขสามสิบแปด To be fair นะคะ จักรวาลกำลังจะบอกว่าถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตาม แล้วคุณรู้สึกว่าคุณเสียเปรียบนะคะ ถูกเอาเปรียบ ไม่ได้รับความยุติธรรม จากนี้ไปจักรวาลจะมอบความยุติธรรมให้กับคุณนะคะ หวังว่ามาฟังคลิปแล้วก็จะได้มีกำลังใจ แต่ที่แน่นอนคุณจะต้องทำสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นนะคะ วันนี้ฝากไว้นะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ